สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ แล้วคลิปนี้ครับผมมาเล่นอยู่ในหมู่มัมมี่นะครับ ปืนที่ผมจะเอามาใช้นะครับ ก็จะเป็นปืน 8.5 Army God นะครับผมก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไอ้ปืนกระบอกเนี้ย ยิงมัมมี่อ่ะมันจะแรงได้สักแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้ก็มีมัมมี่ได้ครึ่งห้องแล้วนะครับ โอ้โหยิงไม่ทัน ห้องนี้ก็โนนิดหน่อยไม่โนเยอะโนแค่มีดกับบอมแค่นั้นเองแล้วก็ตัวดูดครับ ที่เหลือก็ได้เลยเต็มที่ แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่มีมัมมี่เลยมีแค่ไม่กี่ตัว มาเอ้าโอ้โหยังไม่ทันได้ขึ้นบันไดเลยตายห่าซะแล้ว ตายไวชิบหายเลย โอ้โหแล้วระเบิดก็เยอะกันซะด้วย เดี๋ยวนะผมวางระเบิดดีกว่าเผื่อมีมัมมี่มาเหยียบนะครับ ไม่รู้นะว่าตอนนี้มัมมี่มันไปเล่นไหนกัน แต่คิดว่าน่าจะไปอยู่ท่อกันหมด เพราะว่าท่ออ่ะมันตบง่ายไง เอ้ยทำไมเก็บไม่ได้โอเค ขึ้นข้างบนก่อนหนีก่อน โอเคในท่อน่าจะแตกแล้วมั้งป่าเนี้ย มีแต่บอมสี่รู สี่รูก็เหลือเฟือแล้วนะครับ ยิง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  เอ้ยขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ยนั่นไงกูว่าแล้ว นั่นไงแตกไปเฮ้ยหมดยังหมดยังเอ้ยเหี้ยยังไม่หมด โอ้เยอะเยอะเยอะครับเยอะครับไม่ไหว เอ้ยอะไรมึงเฮ้ยโอ้โหแม่ง <laughs> เยอะมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเยอะจัดเดี๋ยวนะมันมีตัววิ่งอ้อมอยู่ไหนแล้ววะ เมื่อกี้เหมือนเห็นอยู่เฮ้ยน้องหน ไปไปไปอย่ามายุ่งเฮ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วสาคูไอ้สาคูเฮ้ย เออลงไปมึง มาเดี๋ยวในท่อผมเล่นเอง เล่นอยู่ในท่อดีกว่าให้มัมมี่มาแล้วถอยถอยไปถอยไปถอยหลังไป ยิงไปนั่นแหละขึ้นมาขึ้นมาก็ยิงอีกครับ โอ้โหคิดไงเอาบอมมาเล่นข้างในนี้วะเนี่ยตายยังตายแล้ว ผมถอยหลังสุดเลยแล้วกัน ขึ้นมาดิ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 แตกไปโอเค รู้ละรู้ละเล่นในท่อดีกว่า มาแล้วมาแล้วโอ้โห กูก็ โดนอยู่ดี ตบไป หมดท่อ คนอยู่ตึกคือเยอะจัดครับตอนนี้ มีเป็นปะวะข้างบนอ่ะผมมีเป็นนี่หว่าไอสัตว์ลงไปลงไปขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วยิงยิงเออนั่นแหละ เดี๋ยวถ้าเกิดขึ้นมาอีกก็ยิงอีกครับผม โอ้โหเอ้ามัมมี่ออก ตอนหน้าตาตา เดี๋ยวรอมัมมี่ขึ้นมาดิมีปะเฮ้ยไอสัตว์มีนี่หว่าแตกไปโอ้โห เผลอแป๊บเดียวแม่งมาซะละ
ทำไมฟาโรห์ฟันเฟิร์สออก
ทำไมฟาโรฟันล่อฮะ จริงจริง เฮ้ยขอผมยิงบ้างดิโอ้โหยังไม่ทันได้ยิงเลย หายไปกับตาซะแล้ว อดเลย เดี๋ยวนะในท่อมีปะเนี่ยคิดว่าน่าจะมี แต่ยังไม่เสี่ยงไปดีกว่า โอ้โหบอมบัก บอมสิรูบักวิ่ง เซ็กซี่เว็บ นานๆทีเจอคนเอามาเล่น ยิงไปเลย ตรงนี้เอ้ยขึ้นมาแล้วฟาโลขึ้นมาฟาโลมาแล้วฟาโลมาแล้วเพื่อน เพื่อนดูก่อน ดูก่อน เกือบซวยแล้วเมื่อกี้ ดูอะไรกันอยู่วะ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว มัมมี่มาแล้วมัมมี่เกิดมาแล้วสปอนมาใหม่แล้วขึ้นมาขึ้นมาครับโอ้โหยิงไม่ทันวะ ระฆังมาระฆังมาแตก เฮ้ยแรงอยู่นะเนี่ย ผมว่าปืนผมก้าวอยู่นะ ระยะบันไดอ่ะ ยิงแม่งเลย ยิงเลยโอ้โห ยิงไม่ทัน มัมมี่กับคนตอนนี้คือแบบว่า ครึ่งๆเลยนะ เกิดมาแล้วแต่ว่ายังไม่ขึ้นมา หาจังหวะกระโดดขึ้นมาไม่ได้ครับ โอ้โหนี่ไงขึ้นมาแล้ว ยิงเลยมีอีกมีอีกมีอีก นั่นไงแตก มีมาอีกแล้วมีมาอีกแล้ว ยิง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  โอเคเกือบขึ้นมาได้ แล้วก็ตอนนี้คือกระสุนผมใกล้จะหมดแล้วแหละ ได้อยู่ปะวะ แล้วปืนพกอะไรวะเนี่ยต้องเล่นธนู 8.5 ยิงเลยครับยิงเลยครับ เอาอยู่กับเฮียแล้วมันเอาไม่อยู่ไอสัตว์ แตกเอ้ยใครขึ้นมาเอ้าเหลือแค่กูคนเดียวเหรอ ขึ้นดิ ขึ้นบันไดเลยหนีอุ้ย โอ้มาจากไหนวะไอ้เฮีย มาต้องเล่นมีดนี้แล้วมีดนี้ฟันไว ฟันไวจัด มันเป็นมีดทองระยะมีดชาร์จอะ ผมให้กับมีดนี้นะมีดนี้แม่งแรง ระยะแม่งไกลจัด ไม่เชื่อลองดู ฟึบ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  โอ้โหมากันเยอะจังวะสัตว์ อุ้ยโอ้โห แล้วปาระเบิดให้ตัวผมไหลด้วยนะโอ้โหคนแม่งมารวมกันทีนี้ก็มารวมกันเยอะเนี่ยตรงเนี้ย ไอ้เหี้ยบนหัวผมมี ลงไปลงไป ขึ้นมาอีกแล้ว ยิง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  ข้างบนหัวมีปะวะ ไม่น่ามีเฮ้ยใครเนี่ยใครมาอีกแตกไปโอเค ผมจะได้ขึ้นไป เฮ้ยโหเหี้ยมีก็ไม่บอกข้างบน ชิบหายหนีดิรออะไรอ่ะ เฮ้ยกล่องกระสุนขอละกัน ไปแล้วครับไปแล้วครับ ผมไปอยู่จุดไหนได้บ้างวะเนี่ยที่แบบว่าไม่โดนมัมมี่ นี่ละกัน ยิงแม่งเลย เอ้ยอย่ามายุ่งกับกู ไปก่อนไปก่อน ไปก่อนเด้อ อยู่ด้วยครับหลงอาเฉินอะไรวะน่ะ โอ้โหมัมมี่เยอะมากครับข้างนอก ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวรอขึ้นมาเลย <laughs> มาแล้วมาแล้วเหมือนข้างนอกน่าจะเล่นของเกียนอยู่ หรือไม่ก็ใช้หมัดบั๊กนี่แหละ แต่ตัวนี้คือผมแทบจะยิงไม่เข้าเลย มันติดบัฟ ยิงเลยแตกครับผม พี่ไม้เยอะก็ดี เพื่อนใช้ปืนอะไรวะการูด้าปะวะผมไม่ได้ดู น่าจะ เดี๋ยวรอมา โอ้โหผมขยับตามเพื่อนก็ขยับ ชิบหายชิบหายมาแล้วอ๋อยังเดี๋ยวเป็นลูกก่อน อย่าให้มันเข้ามาอย่าให้มันเข้ามา ปืนผมยิงทะลุเว้ย ยิงเลย เดี๋ยวแม่งทะลุไปด้านหลังหมดเลยโดนด้านหลังหมดแตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จังหวะนี้แหละโคตรอันตราย อึ๊บ ขยับไปเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนตก แตกไปสัตว์ มีอีกไหมเฮ้ยมีอีกมีอีกมีอีก โอ้โหแล้วคือตัวการเดียนมันไม่มีเกาะด้วยแล้วมันต้องเป็นผมวะเนี่ย โอ้เฮือตายไม่ได้เป็นแต่ยืนฟรีชิบหายเอ้ยเฮียมาจากไหนอีกเนี่ยอย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู อ้าว ยิงเลยครับยิงเลยครับ ยิงเลยยิงเลยนั่นไงตกไปแล้วหนึ่งเอาให้ตายเลยนั่นแหละสวย ระวังแม่งเกิดด้านหลังก็พอละ ตรงนี้มีปะไม่มีโอเค ยิงตัวฟรีระวังเผลอไม่ได้ขึ้นมาแล้วนี่ไงขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วตรงเนี้ยยิงมันยิงมันเอาล่วงไปเลย เยอะมาแล้วเพื่อนเพื่อนไปไหนเนี่ย เออสวยครับ เอ้ยขอแล้วกันนะเนี่ย เอาคืนมา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทิ้งเพื่อนแล้วผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่ด้วยแล้ว ขึ้นหลังคาก่อนในท่อมีใครเปล่า ไม่มีใครแต่ว่าตรงเนี้ยเพื่อนเราอยู่เยอะ เฮ้ยชิบหายแล้วติดบันได เกือบอันไหนลูกระเบิดวะอันนี้ลูกระเบิดวะโอเค รอขึ้นมาตอนนี้คือยังไม่มี โยโยโย่ เซอร์ไพรส์สปาย ไอ้เฮียเริ่มมากันแล้ว มันขนมากันแล้ว ยิงครับยิงครับสวยครับ ขึ้นมาอีกแล้วครับยิงดีครับสวยครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ยระเบิดอย่าโยนอย่าโยนโยนมายังวะ อ้าวเพื่อนตกลงไปแล้วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ยิงเลยครับ ต้องระวังแม่งปาระเบิดขึ้นมานั่นแหละ ล่องหนล่องหนล่องหนมา เออเฮียไหลไปไหนแล้ววะกู ยิงเลยครับยิงเลยครับ ปืนบอมมีแต่หนักๆทั้งนั้นอ่ะตรงเนี้ย ยิงเลยครับ ยิงไปเลย โอ้ยการเดียนมาทำไมการเดียนไม่ตายวะ ไปแล้วไอ้เหี้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยมีกล่องกระสุน support อยู่พอดีเลย ไปดีกว่ากู โอ้โหแล้วผมอยู่คนเดียวได้ตอนนี้ ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนเลย what the fuck มา น่าจะเอาอยู่หรือมั้งคนเดียวอะ ที่ขวาซูมยิงได้ เฮ้ย โอ้โหมาเยอะมาเยอะจัด มาเยอะจัดไอ้สัตว์ ยิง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  โอ้ยผมจะล่วงว่ะแม่งปาระเบิดมาเยอะจัด อุ้ย ทันปะเฮ้ยทันอยู่ ยิงไปเลยครับยิงไปเลยครับ ปืนเฮียอะไรก็ไม่รู้ยิงมึงตายได้แล้วกันไอ้สัตว์เอ้ย ข้างหลังแม่งบัฟอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเปลี่ยนลูกก่อน มาเร็วมาเร็วมาเร็วเอ้ยโดนดูด คุยห้องมโนดูดไม่ใช่เหรอเป็นปะเนี่ยเป็นกูยิงทิ้งนะ
ไม่เป็นไม่เป็น
โอ้ <laughs> นึกว่าเป็น งั้นนะผมวางกับดักวางระเบิดไว้ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยมัมมี่มาแล้วเชี่ย เกือบโดน เกือบโดนเกือบโดน แต่ตอนนี้คือ กระสุนไม่จำกัดก็ยิงเรียกผีเรื่อยๆแต่ตอนนี้ผมอยากออกมากเลยอยากออกไปข้างนอกเนี่ย ออกไปข้างนอกได้ปะกูอยากวิ่งออกไปข้างนอกวะ จะตายปะวะถ้าเพื่อนออกไปโอเคไม่ตาย แต่ถ้าเกิดผมตายอ่ะคือซวยไง ไปไม่ต้องเอาครับกล่องกระสุนนะกูเอาเอง ยิงเลยครับผม ยิงเลยครับยิงเลยครับ เข้ามาซวยจัดเลยไม่มีเพื่อน ไม่มีเพื่อนเป็นมัมมี่ด้วยอุ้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 ย ดูดมันเลยแคนซอมบี้มันดูดตลอด โอ้โหสนับสนุนด้วย <laughs> ไหนไอคนที่มันดูดผมอยู่ไหนวะอ้าวมันเป็นคนนี่หว่ามันไม่ได้เป็นมัมมี่ อันนี้ใครเนี่ยอ๋อไม่มีคน นึกว่ามีคนอยู่ ไปครับ เราวิ่งหามัมมี่กันดีกว่า มี200ไหมกูไม่มี <laughs> กูไม่มีครับ200ชื่อตัวละครชื่อตัวละครอยากเล่นอยากเล่น ไปครับ หาตัวแป๊บหาตัวมัมมี่ก่อน ฟึบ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 ไม่มีใครนะครับ ตรงนี้นะมีไหมไม่รู้แต่ตอนนี้คือได้ยินเสียงเป็น มัมมี่ล่องหน ยิงอะไรกันวะแม่ง กระสุนเฉี่ยวบนหัว อารมณ์เหมือนอยู่ในสงครามยูเครัสเซียอะไรเงี้ยที่มันแบบมันยิงปืนกันอะ ใช่เลยแม่งใช่เลยนี่ยิงมาแม่งเลยขีปนาวุธนิวเคลียร์บึ้มควย <laughs> รู้สึกว่ารอบนี้จะไม่มันสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ